คือควายหมายเลข 711 ครับ
711 เจ้าสายฝนจากยุทธาฟาร์มควายไทยครับ เป็นลูกของเจ้าช่างสร้างฝันอนันตชัยฟาร์มนะครับ
ครับ และรางวัลอันดับที่ 4 หรือชมเชยอันดับที่ 1 คือควายหมายเลข 911 ครับ
911 เจ้าพายุจากอนุชาฟาร์ม เป็นลูกของตะวันฉายมาจากจังหวัดปราจีนบุรีครับ
เหลือสามตัวครับ รางวัลอันดับที่ 3 หรือชมรองชนะเลิศอันดับที่ 2 คือควายมาจากจังหวัดบั้งไฟโก้ยโสธรครับ
ภูมณีมาจาก อ.เจริญยนต์ฟาร์ม
เหลือสองตัวครับ
มาจากจังหวัดยโสธรครับ
702 ชื่อว่าเต้าอลาดิน
ครับ
เป็นลูกของเขาดินมาจากหนองบัวลำภู 701 ครับ เทพทองครับ มาจาก ป.ลือชัยฟาร์ม จังหวัดอำนาจเจริญ และแชมป์รุ่นฟันน้ำนมความสูงไม่เกิน 140 เซนติเมตร
ครับ
เพศผู้ คือควายมาจากจังหวัด คือควายมาจากจังหวัดอำนาจเจริญครับผม
เจ้าเทพทองจาก ป.ลือชัยฟาร์มครับ รองชนะเลิศอันดับที่ 1 คือ 702 นะครับ เต้าอาลา